สวัสดีครับวันนี้จะมาเป็นซานต้าคลอสใน Brookhaven ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ นี่จะมาเป็นซานต้าคลอสแจกของขวัญ
ใช่ครับ ใช่ครับใครเนี่ย ใช่ครับวันนี้ แบบคุณแสงจะเป็นกวางเรนเดียร์ใช่ไหมแบบมาแจกของขวัญเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ แล้วก็เป็นซานต้าคลอส
ใช่ครับ นี่ครับคุณแสงก็จะถืออะไร เนี่ยวิธีนะครับนี่ครับ แล้วผมก็จะแบบถือของขวัญแล้วก็แบบเอาไปแจกนะครับโอเค
ผมอยากให้มันไวขึ้น
โอเคบ้านนี้ ผมจะกดกิ่ง โอเคครับ แล้วบ้านนี้จะไม่น่าจะไม่มีใครอยู่ครับ แล้วก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผม เอานี้มาวางไว้หน้าบ้านนะครับดูนะบ้านเรา โอเคเดี๋ยวผมเอานี้ ไปหน้าบ้านนะครับ แบบซานต้าคลอสมาหานะครับต่อไปนะครับเอาคุณแสงมา เอาแสงเดินเอาก็ได้
หลังนี้ใกล้
แล้วอะไรเนี่ย
เลย
โอ้โหหยุดอย่าเพิ่ง แสงลองไปดูป้ายดิเห็นไหม อย่าเพิ่งเดี๋ยวแสงโดดออกก่อน
เฮ้ย
โอเคครับ อะไรเนี่ยมันจะเป็นตำรวจใน Brookhaven อีกก่อนเนี่ย โอเค เรามาให้ของขวัญตำรวจกัน ครับตำรวจสนใจแล้ว
Hello.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
เห็นไหมป้ายไหม
โอ้โหไม่สนใจเลย
เฮ้ยป้ายมันเขียนว่าอะไร
ก็ PMG เดี๋ยวบ้านหลังนี้ดีกว่า ถ้าวันนี้มีใครแบบวันนี้เดี๋ยวผมจะย้ายเซิร์ฟเลย
ผมว่ามันช้านะ
ผมว่ามันช้าว่ะงั้นเอางี้ ผมเสกรถมาเลย แล้วก็ทำแบบนี้ แต่ก็ขับ ไม่เป็นไรก็ขับไปต่อ โอเคครับ โอ้ โอเคครับบ๊ายบาย เราจะไปละ เพียงแสงมารับหน่อย คุณแสง เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้ my god โอเคครับไป โอ้โห
Hello.
นี่ครับโอ้โหบ้านหลังนี้ครับโอ้โห Merry Christmas โอเคครับแล้วก็ให้ของขวัญเข้าไป โอเคนะครับแล้วก็ เสร็จแค่นี้แหละครับแล้วก็รอคำตอบ อ๋อ แปลว่า sorry I cannot chat แปลว่าพิมพ์ไม่ได้อย่างนี้ แบบพิมพ์ข้อความไม่ได้เหมือนจะไปทำมันนะแบบให้มันพิมพ์ไม่ได้ใช่ไหม ไปบ้านหลังนั้นเลย
Hello.
เฮ้ยแต่มันต้องมารับตอนนี้ พิมพ์ก็ยาก โอ้มันไปแล้วเนี่ย ว่าคนนี้ก็ได้ Merry Christmas
แบบ
โอเคครับ Merry Christmas ฟังเล่นดีเว็บสามชาติครับปีบ
ขอ
ไม่ต้องพอ คุณแสงไม่ต้องมาขับเล่น เฮ้ย Merry Christmas อะไรเนี่ย
ตำรวจ ไปแวะดูก่อนนะ ว่าตำรวจจะทำอะไร
ตำรวจจะทำอะไรครับไปดู ผมไม่ใช่ตำรวจ
ไม่ใช่คนร้าย
ใครก็ไม่รู้ ครับ เราไปแจกของขวัญครับ
เฮ้ยคนไทยใช่ไหม
ไหน
เนี่ยคนต้องใช่คนไทยไหม
ไม่น่าใช่นะ ไอ มือดี
เดี๋ยวมันมีคำว่าเปิดเห็นไหม เดี๋ยวดู มีคำว่าเปิดเนี่ย
Thank you. ครับวิดรอ เขาบอกก็รอ
เฮ้ยป้องไม่เห็นข้อความด้วย
เออว่ะ ไม่เป็นไรโอเคนะครับ เขาบอกว่ารอนะครับ เราก็ต้องรอนะครับ ว่าเขาจะให้อะไรเรา เนี่ย คุณต้องการเวิร์กช็อปอะไรนะ Driver ต้องการคนขับเหรอ ผมอ่านไม่ค่อยออกนะ
คนขับ ขับอะไร
ไม่รู้
ขับรถซานต้าเหรอ
โอเค คืออะไร ผมอ่านไม่ค่อยออก You stay here you can stay you need อะไรนะ we need คุณต้องการ Slide driver อะไรเนี่ย Oh my god
ล็อกรถ
อ๋อแบบว่าจะให้แบบเขาเป็นคนขับ
อะไรนะ
แบบให้แบบเปลี่ยนจากกวางเรนเดียร์แล้วก็ให้เขาขับใช่ไหม ไปแล้วไม่เดี๋ยว
ก็ตามใจแหละ เดี๋ยวให้กวางเรนเดียร์นั่งแล้ว
โอเคต้องขับนั่นแหละปะ นูซานต้าอะไรเนี่ย อ๋อแบบห้ามนั่งนี่ที่ซานต้าใช่ไหม
เขาจะนั่งนี้
ปะผมไปละบ๊ายบาย
โอ้อย่าพึ่ง
ผมไปแล้วนะบ๊ายบาย
โอ้
ถือนั้นมา
อืมอีว
มีตำรวจโอเคครับไปปล้น ซานต้าคลอสหมดเงินนะครับ เออ โอเคนะครับเราได้ ไปไปไป
แล้วก็เอาเงินไปแจก
ซานต้าคลอสหมดเงินครับต้องมาปล้น ไปไปไปเรนเดียร์ โอเคนะครับ
อยู่นะ
ตำรวจไม่มาว่ะ
โอเครอดไป
เดี๋ยวผมโทรเรียกตำรวจนะ
โอ้อยาอยาอยา เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวไปซื้อของ เดี๋ยวไปแจกของขวัญต่อ
บ๊ายบาย
ด้วยเหรอ
บ้านนี้เหรอ
เออ
ดันไม่เกรงใจใคร
ไปแซงไปไป
Ford Ranger Raptor Generation ใหม่
เดี๋ยวผมขโมยรถซานต้า ฟังแสงกลับไป กรณีแบบอาจจะไม่สมจริงนะครับ โอเคนะครับไปไหนต่อ
ไปไหนล่ะ
ก็ไม่รู้ไง เงินไงแบบเงินที่เอามาจะมาทำอะไร
เอาไปซื้อของขวัญคุณกรณ์พอแค่นี้ผมเหนื่อยแล้ว
ครับก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวแสงอย่าเพิ่ง ครับ ก็ถ้าอยากให้ทำคลิปแบบนี้ครับก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปอีกนะครับ
โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ใช่ครับ โหอะไรเนี่ยโอ้โห
รถทหารเหรอ
เดี๋ยวผมขออีกสักหน่อยได้ไหม เดี๋ยวผมจะไปดูชีวิตอันนี้ ครับ
เนี่ยผมขึ้นแล้ว
นะครับอะไรเนี่ย
ค่ายทหาร
ครับ
ที่แบบ
ตำรวจนะโอ้โห
เออว่ะ
ปรับไปปล้นปรับให้มันอันนี้ เดี๋ยวผมปล้นเอง เห็นไหมเปิด ว่าตำรวจจะมาไหม เอาไม่มีตำรวจเหรอ เอาแล้วเมื่อกี้ที่เห็นคืออะไร โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับแบบถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรอีกก็ตามที่บอกเคยบอกไปตอนนั้นครับนะครับคุณแสงพูดโอเคครับสำหรับวันนี้ก็
โอเคครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
เราไปเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย